ดูแลฟันดีมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ดีมากเกินไปนี่เช่นอะไรบ้างวันนี้จะมายกตัวอย่างให้ฟังค่ะ ส่วนมากการดูแลดีมากเกินไปที่หมอเจอนะคะ ก็มักจะเกิดจากการที่ต้องการทำให้ช่องปากเราสะอาดแบบมากๆอันแรกก็คือแรงสะอาดเกินไป หมายความว่าเราอาจจะแปรงแรงมากเกินไป ชอบใช้แปรงขนแข็งๆ เวลาเราแปรงนะคะ แล้วก็แปรงแรงเพราะว่าอยากให้ฟันสะอาดมากๆ อันนี้ก็จะทำให้คอฟันเราสึกแบบนี้ได้ คอฟันสึกแบบนี้ก็อาจจะมีผลทำให้มีอาการเสียวฟัน หรือถ้าสึกหนักมากๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดจนต้องมารักษารากฟันหรือถอนทิ้งได้ แบบที่สองที่เคยเจอนะคะ ก็คือชอบใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อที่จะทำความสะอาดในช่องปากให้มันสะอาดหมดจด ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันที่มีการช่วยในการฆ่าเชื้อ หรือว่าจะเป็นน้ำยาบ้วนปากที่ช่วยในการฆ่าเชื้อทั้งคู่ไม่ควรที่จะใช้ในระยะเวลานานนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราบ้วนปากด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อไปเรื่อยๆอะค่ะ ตัว normal flora หรือตัวเชื้อที่อยู่เป็นประจำถิ่นในช่องปากของเราที่ช่วยทำให้สุขภาพช่องปากของเราดีเนี่ยมันจะเกิดการไม่สมดุลกันขึ้น สุดท้ายก็อาจจะทำให้เชื้อราขึ้นมาแทนได้ค่ะ หน้าตาเชื้อราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โดยสรุปนะคะ การดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพช่องปากหรือว่าสุขภาพร่างกายเราเราก็ควรที่จะดูแลอย่างพอเหมาะค่ะ ถ้าเป็นการดูแลสุขภาพช่องปากก็เป็นการแปรงฟันหลังอาหารเช้า แล้วก็ก่อนนอน ใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำทุกวัน ร่วมกับการใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุ หาหมอฟันเพื่อตรวจสุขภาพช่องปากเป็นประจำทุก หก เดือน เท่านี้หมอคิดว่าก็เป็นการดูแลสุขภาพช่องปากที่ค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย